ปัจจัยในการเลือกใช้ขนส่งสาธารณะของนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะคะ กรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดที่เป็นศูนย์กลางและเป็นพื้นที่ศูนย์รวมทางเศรษฐกิจ มีประชากรมากเป็นอันดับต้นๆของประเทศค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีการคมนาคมที่หนาแน่นอีกด้วย กรุงเทพมหานครนั้นมีขนส่งมวลชนที่มีความแตกต่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าใต้ดิน รถไฟฟ้าที่เชื่อมต่อกับสนามบินนะคะ หรือว่ารถโดยสารประจำทาง หรือทางด่วนพิเศษและรถประจำทาง ซึ่งการขนส่งดังกล่าวล้วนเป็นปัจจัยที่ช่วยให้คนในกรุงเทพมหานคร สามารถเดินทางติดต่อกันได้อย่างไร้อุปสรรค และได้รับความสะดวกสบายจากการเดินทาง และใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยเพื่อสำรวจและศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกใช้ขนส่งนะคะ การมาเรียนของนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพสรุปได้ว่าผลการดำเนินงาน โดยแยกตามปัจจัยในการเลือกใช้ขนส่งสาธารณะ ใกล้และเดินทางสะดวกระยะเวลารวมต่อ 1 เที่ยวช่วงเวลาที่ใช้ในการเดินทางไปกลับ
แบบสำรวจพฤติกรรมนักท่องเที่ยววัยรุ่นที่ชอบไปเที่ยวทะเล การเก็บรวบรวมข้อมูล ผู้สำรวจได้จัดทำแบบสอบถาม โดยดำเนินการส่ง Google Form ให้นักท่องเที่ยววัยรุ่นทั่วไปผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กในช่วงเดือนสิงหาคม และได้ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลในช่วงเดือนกันยายน 2565 จำนวน 110 คน ได้รับแบบสอบถามกลับคืนมา 110 ชุด ผู้ตอบแบบสอบถามเป็นผู้หญิงจำนวน 57.3% ผู้ชายจำนวน 37.3% และกลุ่ม LGBTQ จำนวน 5.5% โดยแบ่งเป็นช่วงอายุ 19-22 ปี จำนวน 82.7% อายุ 16-18 ปี 10% อายุ 23-25 ปี จำนวน 4.5% สรุป วัยรุ่นที่ชอบไปเที่ยวทะเลจะเป็นเพศหญิงอายุ 19-22 ปี ชอบไปเที่ยวที่พัทยา 31 คน โดยใช้ยานพาหนะคือรถยนต์ส่วนตัว 76 คน ค่าใช้จ่ายโดยประมาณในการไปเที่ยวอยู่ที่ 3,000 ถึง 5,000 บาท ส่วนใหญ่มักจะเดินทางไปกับพ่อแม่หรือครอบครัวจำนวน 53 คน โดยการเดินทางไปทะเลนี้จะวางแผนจำนวน 85 คน และตัดสินใจไปเที่ยวหรือไปพักต่างๆ ค้นหาจากเน็ต 57 คน ชอบไปเที่ยวในช่วงเวลาไหนก็ได้ที่วัยรุ่นหรือนักท่องเที่ยวว่างและสะดวกจำนวน 49 คน และจะกลับมาเที่ยวซ้ำจำนวน 105 คน สำรวจความพึงพอใจในการเที่ยวทะเล สำรวจความพึงพอใจในการไปเที่ยวทะเลดีมากจำนวน 52 คน ความสะอาดในการประเมินดีจำนวน 49 คน การคมนาคมโดยการประเมินอยู่ในช่วงที่ดีจำนวน 48 คน ความปลอดภัยในการประเมินจำนวน 59 คน และความพึงพอใจของความหลากหลายทางอาหารประเมินดีจำนวน 50 คนค่ะ